ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ครับวันนี้เราก็จะมาทำอาหารกินเองกันสักหนึ่งคลิปครับวันนี้ พะโล้ หมูครับเป็นพะโล้หมูใส่ไข่ครับวันนี้ครับปกติก็พะโล้นี่ก็เป็นอาหารยอดนิยมของคนไทยด้วยครับก็คือไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเป็นพวก ร้านข้าวราดแกงพวกแกงถุงครับ พะโล้นี่ก็เป็นเมนูที่ขาดไม่ได้ครับปกติเราอยากกินพะโล้เราก็ต้องให้แม่ครัวครับที่เก่งๆหน่อยครับเขาทำครับเพราะว่าขั้นตอนก็จะยุ่งยากครับแต่นี้ผมลองแล้วครับสูตรนี้ครับคือเราทำกินเองได้สำหรับคนที่ อยากกินพะโล้ครับก็เราสามารถทำกินเองที่บ้านได้ครับ นะครับก็จะเป็นพะโล้ครับจาก เครื่องปรุงของ รสดีครับเป็นผงสำเร็จรูปครับท่านผู้ชมครับ หนึ่งซองนี่ก็จะใช้ไข่ต้ม 4-6 ฟองวันนี้ผมจะทำก็คือใช้2ซองครับก็ไข่ทั้งหมด10ฟองด้วยกันครับแล้วก็หมูเนี่ยจะใช้2ขีดครับ2ขีดผมก็ใส่เข้าไป4ขีดครับวันนี้ ก็ส่วนประกอบมีแค่นี้ครับ3อย่างครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับว่าพอทำพะโล้จาก เครื่องปรุงสำเร็จรูปเนี่ยครับก็รสชาติจะเป็นยังไงครับหน้าตาจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราลองไปทำกันดูครับ ครับขั้นตอนแรกตามวิธีทำด้านหลังซองครับที่เขียนไว้ก็คือต้มน้ำครับ1ลิตรแล้วก็พอน้ำอุ่นก็ใส่ผงครับผงพะโล้ครับเข้าไป1ซองครับอันนี้ก็คือวันนี้ผมจะใส่2ซองก็เลย น้ำที่ต้มไว้ก็ทั้งหมดก็คือ2ลิตรครับ ตอนนี้น้ำอุ่นแล้วออกเดือดด้วยซ้ำครับ เดี๋ยวเราเท เดี๋ยวผมรีบไฟหน่อยครับ เทผงเครื่องปรุงลงไปครับ ก็ใส่ไป2ซองครับ นี่ครับสีน้ำที่ได้นี่ ก็ใช้ได้เลยครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เพิ่มเติมผมใส่รากผักชีลงไปครับ เติมไข่ลงไปครับ วันนี้เราก็ใส่ไข่ไปด้วย10ฟองครับสำหรับ ผงเครื่องปรุง2ซอง กลิ่นหอมนี่ได้เลยครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ใส่หมูลงไปครับ ครับแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ครับ ครับให้ต้มทิ้งไว้30นาทีก่อนครับ เดี๋ยวเราลองอีก30นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับหลังจากที่เราต้มได้30นาทีครับเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูครับว่าหน้าตาของพะโล้ของเราครับหน้าตาจะเป็นยังไงครับ ครับก็กลิ่นหอมมากเลยครับท่านผู้ชมครับ นะครับ นี่คือสีของไข่ครับ เดี๋ยวผมลองเติมผักชีไปสักหน่อยครับ ผักชีนี่ใส่เองครับเพราะว่าที่ซองไม่ได้ให้มาครับ เพิ่มความหอมครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับ พะโล้ หมูใส่ไข่ครับ ด้วยเครื่องปรุงสำเร็จรูปครับของรสดีครับ หน้าตาที่ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมลองชิมดูนิดนึงครับ วันนี้หมู มันออกจะเยอะหน่อยนึงครับท่านผู้ชมครับ รสชาติได้ครับพอเติมผักชีเข้าไปนี่หอมครับก็ รสชาติก็ใกล้เคียงครับกับพะโล้ที่เราซื้อกินครับจริงๆก็แทบไม่แตกต่างอะไรครับ ก็จะเป็นวิธีครับที่คนชอบพะโล้ครับ แต่ว่าก็ขั้นตอนทำก็จะไม่ยุ่งยากครับ บางครั้งก็เราก็อยากทานครับแต่ว่า อาจจะไม่มีขายครับ หรือไม่มีใครทำให้กินครับเราก็ลองทำกินได้ครับ กับสูตรนี้ครับวิธีง่ายๆครับ โดยใช้เครื่องปรุงสำเร็จรูปของรสดีครับ ลองทำทานครับท่านผู้ชมครับก็อร่อยครับ